ไม่เคยคิดจะหยุดเพราะความทุกข์ร้อนยังไม่สงบ บอยเจี๊ยบลงพื้นที่เองพร้อมรถพุ่มพวง ไปยังชุมชนกองขยะชุมชนที่ 292 ยังคงเดินหน้าต่อแบบไม่เคยคิดถึงคำว่าหยุด เพราะความทุกข์ร้อนยังไม่สงบจากสถานการณ์วิกฤตโควิด -19 ยังไม่หายไป บอยอนุวัฒน์และเจี๊ยบพิจิตตรา ยังคงเดินหน้าส่งกำลังใจไปให้ทุกคนอยู่ตลอด ซึ่งล่าสุดทั้งคู่ได้ลงพื้นที่ด้วยตัวเองในชุมชนที่ 292 ณ ชุมชนกองขยะอ่อนนุชและชุมชนกองขยะประเวศ ซึ่งทั้งคู่ก็ได้บันทึกอีกหนึ่งช่วงเวลาความทรงจำดีๆ ลงในช่อง YouTube โดยบรรยากาศเมื่อรถกับข้าวบอยเจี๊ยบได้ถึงที่ชุมชนกองขยะทั้งสองที่ทุกคนต่างก็ยิ้มออกมาอย่างซึ้งไปถึงหัวใจกับน้ำใจของบอยเจี๊ยบที่มามอบกำลังใจในรูปแบบอาหารด้วยตัวเอง แบบจัดหนักจัดเต็ม มอบให้ทั่วถึงทุกครัวเรือน พร้อมกันนั้นทั้งคู่ยังได้ลุยเข้าไปในชุมชน เพื่อนำข้าวสารอาหารแห้ง ยาสามัญประจำบ้าน ไปมอบให้คนชรา ผู้ป่วยติดเตียง และผู้พิการ เพื่อพูดคุยพร้อมให้กำลังใจถึงหน้าบ้าน งานนี้พาซึ้งใจแล้วยังทำเอาน้ำตาซึมไปในเวลาเดียวกันอีกด้วยค่ะ ต้องขอยกนิ้วให้หัวใจของคู่รักยอดนักสู้ ผู้ไม่เคยยอมแพ้ต่อสิ่งใด พร้อมยังเป็นกำลังใจและทำเพื่อทุกคนอีกด้วยค่ะ